ไม่เคยได้
อ๋อ ไหนดูใกล้ๆ ดิ
อ๋อ
ไปหาที่ไหน ที่ทะเลใช่ไหมครับ
อันนี้แหลมสิงห์
แหลมสิงห์ แหลมสิงห์นะครับ อ๋อ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีเนาะ อยู่ที่ตำบลอะไร ตอนนี้เราอยู่ตำบลอะไรเนี่ย
ท่าช้าง
ตำบลท่าช้างเหรอ
จ้า ตำบลท่าช้าง
โอ้ ยังไม่ได้ชั่ง เดี๋ยวไป
อำเภอ
อำเภอเมืองจ้ะ
เออ ไหนยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นตรงนี้เนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
โตนะ
มันยังมีใหญ่กว่านี้อีก
โอ้โห
กล้ามมันใหญ่มากเลย
นี่กี่กิโลเนี่ยอย่างเงี้ย
ประมาณเท่าไหร่
น่าจะถึงโลไหม
9 ขีดได้
ประมาณ 8-9 ขีดนะ
8-9 ขีด
โอ้ย เจ็บ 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 มันเอาเล็บตีนดัน มันเอาตีนดัน
เขาบอกเขาเคยได้ 2 กิโล 1 อ่ะ มีใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ย มันเอาตีนดันว่ะ
ปล่อยมันดิ
เออ ไหน ไหน เดี๋ยวนี้ นี่ถ้าเขาซื้อขายกันกิโลเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ถ้าไปส่งก็โล 700-800 900 ไปส่งนะ
เออ
เออ
ฮะ
เดี๋ยวซื้อป่ะเนี่ย
อันนี้ได้กี่กิโลเนี่ย
ไม่ได้ขายครับ อันนี้เขาเอาแล้ว
อันนี้ได้กี่กิโลเนี่ย
วันนี้ได้สี่ตัว
เปล่า เอาไปส่งแล้ว
โอ้ย มันหนี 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 เอาเข้าถุง เอาเข้าถุง
อ้าว ระวัง
เมื่อเช้าไปส่งมาแล้ว 7-8 โล
ระวังปูมันหนีบ อีปี อีปี อีปี
เอามา มา ไป
อ๋อ
ฝีมือเว้ย ล้วงเลย
อันนี้ปูไข่นะ
ปูไข่ ไหนดูท้องไข่ยังไง
นี่ไข่จะออกเนี่ย
โอ้
โอ้ นี่สดๆ เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เช้านี้เนี่ยไปล่ามาจากแหลมสิงห์ใช่ไหมครับ มาจากแหลมสิงห์ โอ้โห เนี่ยกิโลหนึ่ง 700-800 เนาะ ไปตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เมื่อคืนไป 6 โมงเย็น